สวัสดีจ้ามือนี้ยายจาไมก้าพาม่วน พาลงทงลงทาเลาะไห้เลาะหน้าอีกเลยเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแจ้เด้อจ้าที่มีให้ยายได้ดีเสมอมา ขอบคุณทุกไลค์จริงๆจ้าถ้าไม่มี เอฟ ซี ก็ไม่มียายในวันนี้ ไปลุยเลยพี่น้อง ย่ามหลอบคือเก่าอีกแล้วจ้าพี่น้องช่วงนี้ นะ ย่ามหลอบย่ามหลุมเนาะจ้าเนาะ ย่ามตอกย่ามตรง หากินปลาคนเพิ่นเจอคนแน่เพิ่นก็ไปหา เขาโขกเขาปลาเนาะจ้าเนาะ ลูกสาวกับ ผ้าไปกับผ้าไปไกลๆแถวบ้านนี่แหละจ้า ว่าลูกสาวก็ต้องขายลอตเตอรี่ลอตเตอรี่แน่เนาะจ้าเนาะ ช่วยกันทำมาหากินต่างคนต่างมีหน้าที่ เนาะจ้าไปลุย โอ้พี่น้องเมืองบรรยากาศ โอ้แบบกระจี้เลยช่วงนี้เขียวอยู่เนาะจ้า ต่อไปก็เหลืองอาราม ไปตาทองยางไปแล้ว เออ น้ำหมอกกระไรตาทองน้ำหมอกหลายเนาะ หมอกลงอีนี้นี่พี่น้อง ปลายข้าว ถอกแล้วเด้อจ้าเด้อพูนพี่น้อง อื้อแดด พระอาทิตย์ขึ้น ช่วงสองสามมือนี่ ว่าได้ยินเสียงยายเด้อจ้าเด้อ ยายจ้าจะ ยายอยู่โรงพยาบาลเด้อจ้าเด้อ ลอกตา หรือลอกตาหรือผ่าตานี่แหละเด้อจ้าเด้อจังไดก็เป็นกำลังใจให้ ยายหายไวๆเนาะจ้าเนาะ แต่ก็ต้องฟักฟื้นดูแล รักษาตาก่อนเขาก็ห้ามเฮ็ดงานหนองานหนักแน่ละ เนาะจ้าเนาะ ไปลุย พี่น้อง อู้ ถือมาเนาะพี่น้องมาหลุดเลย
คือบ่เห็นห้อยบื้นพ่อตัด
โอ้บ่เห็นหอยบืนเพื่อนบืนแล้ว มาน
พี่น้อง ถึงอยู่พี่น้อง
ถือลูกป้าดพี่น้อง ปืดหนึ่งปลาดุก ปลาดุกปลาเข็ง โอ้นี่นะมันหอยบืนมันเป็นอย่างสี่นะ
จ้า
มันหอยกระปูนำ
ปูก็ขึ้น
กระปูก็ขึ้น
จับแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
จับเลย มานอยู่พี่น้อง
โอ้ย จับยากแน่เด้อพี่น้อง
ยายเอ้ยตาถ้าว่าตาคือบ่ใส่ถุงมือ
หลงพี่น้อง
ลงแล้วก็ถ้าใส่มันก็จับยากคือเก่าแหละจ้ะมันบ่ถนัดเนาะ
จับง่ายอยู่พี่น้อง
นะ
ใส่ถุงมือ
ไปล้มหนีหมดแล้ว
อุ้ยเหยียบมีดเส้น
ไป
มาพี่น้องมา
นี่
พอ
เฮ็ดหยังตาทอง
พอดีแล้วพี่น้อง
ฮอดรอบแล้วพี่น้อง
เทป้าก่อนดิ เทป้าใส่ ถุก่อน ใส่กระสังใส่ถุก่อนมาวัน มีดิน
นี่พี่น้อง มามาเนาะ
คือมิดมิดเนาะพี่น้องมือนี้ มา
นี่
โอ้ย
ปลาคอตัวเดียว
ถือปลาคอหน่อยตัวเดียว
เมื่อมันมีมือมานมือมานแหละเนาะตา ตาเอ้ย
เฮ้ยเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
ไห
นี่
น่ะ
นานลงแล้ว อืม
มวน
ต้องใส่ไว้ ใส่ไว้คือเก่า เราค่อยมาย่ามใหม่
มาพี่น้องมา
ไป จะต้องกลับไปต่อ อุ้ย บรรยากาศเขียวขจีเขียวอีหลีพี่น้องเขียวเขาปีนี้ก็งาม เอองามอีหลีพี่น้องเขาปีนี้ ยัง เรื่อยๆเรื่อยๆ ไอ้ตาทองหอดยังตาทอง
ไปที่หอดแล้วพี่น้อง
ไปสิหอดแล้วไป พี่น้อง
ห้อง
หอดแล้วพี่น้อง อืม ปลาบ่อนทางอื่น
ตาบอนอยู่ทางอื่น ทางนี้บด
<laughs>
นี่บ่
นี่ เออ
โอ้ย หมด ที่มดหนักหลอบอยู่
เออนี่
โอ้ถืออยู่พี่น้อง
หมานอยู่พี่น้อง หมานหมานอยู่ เทลงไป อืม ปลาดุกก็มีในตัวงามๆเนาะ
ปูลงเนี่ย
ลงแล้วมั้งลงแล้วโอ้พี่น้องปลาดุกก็มีในตัวงามๆไม่ดีเลย มองในใหญ่เด้อ มองในใหญ่กับตาเด้อ ดู ไป ลุยต่อไป อ๋อแม่น้ำลงมาแห้งตาทองวะ ป่ามันเลยออกทางนี้ ต้องบินมาทางนี้แหละแหละพี่น้องแม่นบ่ว่าน้ำมันไหลมันก็อยู่ทางนั้นแหละตาทองตาทองว่าเพิ่นว่า <laughs> เนาะตาทอง เนาะ
จ้า
หอดยัง อุ้ยเขา เขาสูง เที่ยงอกตาทองเลย เขาง่ามไม่ดีหอดแล้วพี่น้อง ลุยเลยลุนเลยลุนเลย เออ อ๋อน้ำมันไหลยังสิยังก็
เอียนจะ เอียนจะเอียนจะเก็บตู้เนี่ยก็บ่ได้
เออ เออพี่น้องมันมันเลย มันอยู่ นี่ นี่ตาทองแกะเทแล้ว เออรอบนี้ก็มารอบนี้หมานรอบแรกตัวเดียว
อี
กระปูตาทอง อืม ตาทองเฮ็ดเองบ่หรอก
จ้า
เบ้ยพี่น้องตาทองเฮ็ดเอง เอ้ย
ใส่
งามเนาะตาทอง
งาม
รอบงามเนาะ
งาม งามคือคนเฮ็ดละ
เมยหยองหัดจะของ ไปต่อพี่น้องลุย
น้องบอก
หอดแล้วพี่น้องอ๋อเบิ่งสิล่ะ
อีกบ่หลังนี่มัน
ถือบ่เนาะหลังนี่พี่น้อง
ขาบหลายโพดบ่ได้มาจูน
เห็นบ่ เอออู้ถืออยู่
จู ย
อู้ถือปลาคอใหญ่
คอสองโซ่พี่น้อง
ปลาคอใหญ่ ปลาคอเทาเทาปาดปาด
ปาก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 
ปาด เสียงเพิ่น อันนี้เด้อจ้าเด้อ เสียงรบกวนก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ
อย่าออกเด้อพี่น้องสอง
จักโต ลงหมดแล้วนะ
คิด คิดไว้ก่อนเออ
ลง
เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งที่หลัง
อ่า เผามันโตมันโตมันโตเท้าอย่ามันตุ่นออกเด้อจ้าเด้อ เออแดด เออ เออบรรยากาศพี่น้อง แดดออกว่าสิมีน้ำหมอกไปเขานะจ้ะไปตะทองไปทางไหน
ครับพี่น้อง
เออบาย
อ่าเดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จับปลาที่มันตัวมันสิตื่นก่อน
อ่ะ แม่นเทเลยก็ได้ตาทอง อืมคนไปเทสรุปอยู่เฮือนก็ได้อู้หนันหนันเห็นบ่
อุ้ยนั่น เห็นบ่
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
เออ
อือ นี่ต้องเทว่าสันมัน โอ้ย นี่
เกือบบ่ได้กินพี่น้อง
เกือบบ่ได้กินแล้ว อ่า เอาไปเทเบิ่งเบิ่งอยู่เฮือนอีกก็ได้ดอก นี่ต้องเทแล้วมันจิเต้นออกจากคู ไป
พี่น้องเหลืออยู่สองหลัง
พี่น้อง แล้วสองหลังตะละตะทองวะไปหอดอีกแล้วจ้า
สามหลังสี่หลัง น่ะหลายคอยแต่ว่าสั่ง
ยังคือไรคอย แต่แต่ได้ยินเสียงป่าอยู่ไหน
ขืนบ่
แม่นบ่ตาทอง ปึ๊ด ปึ๊ด
สองสามตู้พี่น้อง
สามตัว รอบนี้เจ้าเฮ็ดเองทุกอันติตาทอง
ทุกหลังเลยพี่น้อง
เลยทุกหลัง นั่นแหละเจ้าบ่ใส่คาถา คือรอบอันที่หนึ่งที่สองเอ้ยที่สาม
อุ้ยใส่กระถากับคือเก่าเลยเนาะพี่น้อง ขันเพิ่นสิบ่ขึ้น เบิ่งทีล่ะ
อุ้ยต่อ เดินเดินเดิน เดินเดินทมคนเก่าฝุ่น ไป ลุยลุยลุย ลุยเลยลุย ลุยเลยลุยฝุ่นเออพี่น้องบรรยากาศ อุ้ย น้ำก็ไหลอยู่ในทางโทรศัพท์ถึงน้ำหมอก อ๋อพี่น้อง เบื้องหลังไม่ได้กด
เออ
จนตะทบไปละ โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
อีกสองสามตู้พี่น้อง
พี่น้องเอ้ยนี่แหละ บอกในยายลงลงลืมลืมขนาดลูกสาวยังลงลงลืมลืมนึกว่าจะกดกล่องนะ โอ้ยพี่น้อง นะ อ๋อตาทองถาไปพี่น้องตาทองถาลูกสาว อุ้ย เขาวะ หลุมหอดหลุมนะ หลุมแล้วป๊บ
เอ้ย
พอปะ
ปลาคอตัวนึงอีกเหรอพี่น้อง
เออ
นี่
นี่
นี่ไง
ฮะใหญ่ๆ
ข้างก่อน
ใส่กระสังตีมันกระจิตโตเต็นออกกับว่าใส่กระสัง เหลือหน้าทั้งฝุ่นอีกหลังหนึ่งไปพี่น้อง ลุยต่อไป เดินแล้วก็เดินต่อไป
ที่กันขา
กระท้อง
ใช่แล้วพี่น้อง
ไปแล้วพี่น้องไป ยังแต่ทางฝุ่น มาหอดหน้านี่นะจ๊ะเนาะ ไอ้รุ่นอีดอกสุดท้าย แม่นมอตาทอง
หลอดหลอดหลอดใช่แล้วพี่น้อง
เสียงป้าบ่อนอยู่ข้างนอกรอบสุดท้าย
เขาบ่
ถือว่าเนาะพี่น้อง
เขาบ่พี่น้องเขาบ่
เขาอยู่นะ เออ
คือบ่ได้ยินเสียงดินแป๊กๆพอตอด
คือ <laughs> มันบินได้ข้างนอก
คือมีตีลี
อืม นาน
น่า
อู้เดี๋ยวปลาคอใหญ่อยู่
มีตีลีจังได๋ปลาดุกก็ได้
ปลาคอใหญ่ก็ได้ปลาคอเท้านาน
มานก็ได้พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง
อ่ะ เท่ละพี่น้อง เพราะ
อืม
ตาทองมัน แม่นปลาคอใหญ่มันปลาคอโดด เอาดุก ดุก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  ดุกมันบืน <laughs> พี่น้อง
มือดีแท้ๆน่ะ น่ะ
<laughs> นั่นบ่ออกสัพี่น้องนานนานออกแล้ว ไอ้
เดี๋ยวก่อนดูพี่น้องปิดก่อน
นี่แต่ก่อนมันสิดีดแล้ววะมันสิกระโดดออกจากคู่
มันสิปิ้ง
ไปลุกขึ้นเลยเด้อจ้ะลูกสาวกับตากสิขอจบคลิป เลาะ ให้เลาะหน้า เลาะย่ำหลอบย่ำหลุมไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่มีให้ยายด้วยดีเสมอมาจึงได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมกาเด้อจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายจู๊จู๊เดี๋ยวไปเทให้เบิ่งอยู่เฮือนอีกนะจ้าเนาะจบคลิปไปก่อนเด้อจ้าเด้อไปกลับบ้านเรา
มาพี่น้องมา
อ่า พี่น้องมาหอนเฮือนเลยเด้อจ้าเด้อ
เห็นบ่เขาว่าป้า
นี่มาเทเพิ่นเบิ่ง นี่ป๊าดตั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 ด ป้า
อุ้ยป่า ดุกบ้านตัวอื่นตัวใหญ่ของตาแขกตัวบ่ใหญ่
อืม